14 สถานที่ลึกลับรอบโลกมนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือน ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าโบราณสถานหรืออารยธรรมโบราณ บางแห่งบนโลกนั้นมีอายุมานานนับพันๆปี แต่ทำไมลักษณะสถาปัตยกรรมช่างดูยิ่งใหญ่อลังการ และมีโครงสร้างซับซ้อนจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของคนในยุคโบราณ แม้จะมีผู้คิดค้นทฤษฎีน่าเชื่อถือออกมามากมาย แต่สุดท้ายก็เหมือนจะกลายเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยว่าหากไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ก็อาจเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาเหนือกว่าเราจากดาวดวงอื่นที่เรียกว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเอง วงกลมประหลาดกลางทุ่งถูกพบครั้งแรกในปี 1678 ประเทศอังกฤษ วงกลมประหลาดที่เกิดจากต้นพืชนั้นล้มลงโดยที่ก้านจะไม่หักเลยสักทีเดียว แต่จะงอลงประมาณ 1 นิ้ว จากพื้นดิน กินอาณาเขตกว้างกระจายไปทั่วทุ่ง เมื่อมองจากมุมสูงจึงจะเห็นเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อน ถึงปัจจุบันนี้มีรายงานการพบวงกลมประหลาดกลางทุ่งกว่า 10,000 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดทางภาคใต้และ 90% อยู่ในรัศมี 50 ไมล์จากสโตนเฮนจ์ วงกลมประหลาดกลางทุ่งในยุคแรกๆมักเป็นรูปวงกลมหรือวงกลมกับวงแหวน แต่ในยุคหลังปี 1990 เป็นต้นมาขนาดและรูปแบบของมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงแรกมีรายงานจากแหล่งข่าวต่างๆในอังกฤษกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเกิดขึ้นจากฝีมือของคนกลุ่มหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดเรื่องราวก็ถูกเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความพยายามที่จะปิดข่าวลือเรื่องมนุษย์ต่างดาวของกระทรวงความมั่นคงประเทศอังกฤษเอง กระทั่งปี 2000 มีกลุ่มที่เรียกตนเองว่า Circle Marker ออกมาเปิดเผยตนเองว่าเป็นผู้สร้างที่วิจิตรพิสดารหลายสิบแห่งทางภาคใต้ของอังกฤษมากกว่า 11 ปี ปัจจุบันจึงมีผลการศึกษาว่า80%เป็นฝีมือของมนุษย์เอง ส่วนที่เหลือนั้นยังเป็นปริศนาทฤษฎีหลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้ มันอาจเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจเป็นแค่วงกลมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจก็เป็นได้ ภาพวาดโบราณในถ้ำหิน ตามถ้ำโบราณหลายแห่งทั่วโลก ศิลปะโบราณอายุราวหลายพันปี ที่ชวนให้เชื่อว่ามนุษย์สมัยก่อนเคยติดต่อกับเทพเจ้า หรือผู้ที่มาจากฟากฟ้า สิ่งที่น่าแปลกคือ ภาพเขียนเหล่านี้มีปรากฏอยู่ทั่วโลก ตัวอย่างเช่น ภาพเขียนจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายซาฮารา อายุประมาณ 6,000 ปีที่ก่อนคริสตศักราช ภาพวาดตามผนังของชนเผ่าอบอริจินที่เมืองคิมเบอรีอายุประมาณ 5,000 ปี นานมาแล้วก่อนปีกัสโซจะถือกำเนิด ศิลปินยุคโบราณ ในพื้นที่ที่กลายมาเป็นประเทศสเปนปัจจุบันกำลังสร้างสรรค์ผลงานของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือประดับจากเปลือกหอยและภาพวาดบนฝาผนังถ้ำ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือผลงานเหล่านี้มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลย้อนกลับไปราว 65,000 ปีก่อน ภาพวาดบนฝาผนังถ้ำและเครื่องประดับจากเปลือกหอยเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นผลงานศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดจากยุคโบราณ ผลการค้นพบครั้งนี้ถูกเผยแพร่ลงในวารสาร ทีมนักวิจัยตั้งข้อสังเกตว่า ผลงานศิลปะเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนการมาถึงของมนุษย์โฮโมเซเปียนในทวีปยุโรป นั่นหมายความว่าใคร บางคนสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้ขึ้นมา สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา น่านน้ำอาถรรพ์ อาณาเขตลึกลับที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้นจึงได้หายสาบสูญไป เสมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ต่างก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น หนึ่งในทฤษฎีที่ใช้อธิบายก็คือ เป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรบริเวณนั้นต้องการขโมยเรือหรือเครื่องบิน และสิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาหรือทดลองบางอย่าง ข้อสันนิษฐานนี้ได้สอดคล้องกับรายงานที่ว่ามีผู้พบเห็นจานบิน ลึกลับล่อนไปล่อนมา เหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้ง ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอีสเตอร์ เกาะปริศนาโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร แต่กลับมีรูป สลักหินลึกลับ ขนาดมหึมากว่า 800 รูป เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ มีผู้เชี่ยวชาญ มีผู้อธิบายว่าเป็นฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลิเนเซียนที่เข้ามาตั้งรกฐานในปี ค.ศ. 400 แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีตนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะลากหินหนัก 75 ตันมาตั้งตามชายฝั่งได้ กำแพงหิน ป้อมปราการยักษ์ สถานที่อยู่เมืองคัสโซโค หรือที่เปรู เมื่อนึกถึงโบราณสถานในเปรู ส่วนใหญ่คงนึกถึง นครสาบสูญ แต่ยังมีอีกสถานที่ที่สร้างความงามได้มากกว่ามหานครบนภูเขา นั่นคือแซกไซวามาน กำแพงหินประหลาดที่ใหญ่โตมโหฬาร แต่ละก้อนสูงกว่า 6 เมตร ยาวสุด 400 เมตร คาดว่าสร้างในปีคริสตศักราชที่ 900 ถึงคริสตศักราช 1200 ความพิเศษของมันก็คือหินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ประณีตราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการ แต่คำถามก็คือ วิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว 200 ตัน มายังกับหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำยังไงกันนะ กลุ่มหินปริศนาแห่งอังกฤษ สถานที่ทุ่งราบซาลิเบอรีตอนใต้ของอังกฤษ สโตนเฮจตั้งอยู่กลางทุ่งราบซาลิเบอรีมีจำนวนแท่งหินทั้งหมด 112 ก้อน ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกัน 3 วง และวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน ทั้งวางนอน วางพาดกัน และวางตั้งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มนี้ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ 2,000 ปีถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาล เรื่องราวน่าสนใจคือหินแต่ละก้อนแต่ละชั้นนั้นมีอายุไม่เท่ากัน และถูกนำมาจากต่างสถานที่ต่างยุคกัน บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้อยู่เลย ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือมาจากทุ่งมาโบโรที่อยู่ไกลออกไปประมาณ 40 กิโลเมตร คำถามคือ สมัยนั้นไม่น่ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงนำหินมาขัดแต่งให้มีความเหลี่ยมความหม่น มีสลักและเดือยซึ่งจะทำให้หินพาดกันได้อย่างพอดี โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้าง บ้างก็ว่าเป็นผลงานของยักษ์ในยุคก่อน ลายเส้นขนาดยักษ์สร้างขึ้นเพื่อให้มองลงมาจากฟ้า ลายเส้นลึกลับกลางทะเลทรายนาสคา ประเทศเปรู ลักษณะมีการขีดเน้นอย่างจงใจและประณีต ขนาดใหญ่โตถึง 200 เมตร และรูปทั้งหมดครอบคลุมเนื้อที่กว่า 500 ตารางกิโลเมตร ท้าทายแดดลมฝน เป็นเวลากว่า 2,000 ปี มีตั้งแต่ภาพวาดง่ายๆ อย่างรูปทรงเรขาคณิตทั่วไป และถึงภาพสัตว์ประหลาดต่างๆ ทั้งนกปลาวาฬลิง แมงมุม นกฮัมมิ่งเบิร์ด ซึ่งที่เปรูไม่มีนกชนิดนี้ คาดอายุประมาณ 100 ปีก่อนคริสตกาล แม้จะเป็นลายเส้นง่ายๆ แต่ต้องใช้เวลาและการวางแผนอย่างมาก เพราะจะต้องมองให้เห็นชัดเจนจากท้องฟ้า มองจากพื้นดิน จนเห็นเป็นเพียงคลองหรือถนนเท่านั้น บางเส้นลากยาวไปไกล พาดข้ามภูเขา ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดชาวนาสคาจึงต้องทุ่มเทวาดภาพสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งๆที่ตัวเองไม่อาจมองเห็นได้ สิ่งประดิษฐ์ผิดยุค สถานที่เมืองเดนเดรา ประเทศอียิปต์ ภายในวิหารเดนเดราของชาวอายคุปต์ประเทศอียิปต์ปรากฏภาพสลักของสิ่งที่ไม่น่าจะมีในสมัยนั้น นั่นคือหลอดไฟฟ้า ทั้งๆที่กว่าเราจะมีหลอดไฟฟ้าใช้ก็หลังจากที่โทมัส อัสวาเดริสันเขาค้นพบนั่นแหละ ในภาพสลักยังมีรูปของตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกด้วย สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ยังไม่สอดคล้องกับเรื่องที่ว่าภายในพีระมิดไม่มีคราบเขม่าวควันไฟใดๆเลย ทั้งที่ภายในมืดมากและยากต่อการสร้างหรือวาดภาพในที่มืดทึบขนาดนั้น ถึงอย่างไรก็ตาม หากนี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์อันก้าวหน้าแล้ว ภาพสลักนี้อาจมีความหมายอย่างอื่นในเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลอดไฟเลยก็ได้ มหาพีระมิดเมืองกิซา เมืองกิซาที่ประเทศอียิปต์ บนโลกใบนี้มีพีระมิดถูกสร้างขึ้นมามากมายหลายประเทศ กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งที่คนสมัยก่อนไม่น่ามีการเดินทางไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ง่ายๆ แต่พีระมิดที่โด่งดังที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าของโลกเพียงหนึ่งเดียวที่คงสภาพสมบูรณ์มาถึงปัจจุบันก็คือพีระมิดแห่งเมืองกิซานั่นเอง พีระมิดแห่งเมืองกิซาสร้างมาประมาณ 4,500 ปีมาแล้ว สร้างด้วยหินทรายตัดเป็นแท่ง หนักประมาณก้อนละ 2 ตัน มากกว่า 2 ล้านก้อน บางก้อนหนักถึง 16 ตัน ซ้อนกันไปเรื่อยๆ จึงทำให้มันมีความคงทน เชื่อกันว่าอยู่ได้นานถึง 5,000 ปี แม้จะถูกใช้เป็นสุสานฝังพระศพของฟาโรห์ แต่ความลับมากมายของมันก็ยังไม่ถูกไขกระจ่าง ทั้งเรื่องวิธีการสร้างที่ดูแล้วล้ำหน้ากว่าคนในสมัยนั้นมาก และทิศทางที่กลุ่มพีระมิดหันหน้าไปทางกลุ่มดาวไฮโรออน คล้ายกับว่าจะบอกถึงทิศทางของดวงดาวนอกโลก เตโอติฮาวากัน เมืองโบราณที่ไม่รู้ใครสร้าง ประเทศเม็กซิโก เป็นเมืองโบราณยุคเมโสอเมริกัน ที่ชาวเอซเท็กมาค้นพบเข้า และตั้งชื่อเมืองให้ ตอนที่มาพบนั้นที่นี่ก็เป็นเมืองร้างอยู่แล้ว จึงไม่อาจรู้ได้ว่าใครสร้างไว้กันแน่ นักโบราณคดีคาดกันว่าที่นี่น่าจะมีอายุประมาณ 2,000 กว่าปี มีการเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ 100 ปีก่อนคริสตกาล และน่าจะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรบริเวณนี้ และมีผู้คนอาศัยอยู่เกินแสนคนเลยทีเดียว ภาพจิตรกรรม เทพเจ้าสูงสุดของเตโอติฮาวากัน จากซากโบราณนั้นมีการค้นพบเครื่องมือจิตรกรรมฝาผนัง ระบบคมนาคม และการทำเกษตรที่มีการใช้อุปกรณ์ก้าวหน้ามากในยุคนั้น แต่เป็นที่ไฮไลท์ที่สุดของเมืองนี้ก็คือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ Pyramid of the Sun และพีระมิดแห่งดวงจันทร์ Pyramid of the Moon Pyramid of the Sun โดยเฉพาะพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ยังมีความสูงเพียงครึ่งเดียวของมหาพีระมิดเมืองกิซา ที่สำคัญมันยังถูกสร้างโดยวาง layout เดียวกันกับพีระมิดที่อียิปต์ด้วย คือเป็นแนวเรียงกันตามกลุ่มดาวโอไลออนนั่นเอง จะบังเอิญเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ หินปริศนาตัว H สถานที่โบลิเวีย พลูมาพันกลู เป็นซากปรักหักพังของกำแพงขนาดใหญ่ในประเทศโบลิเวีย เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของอาณาจักรอินคา ความมหัศจรรย์ก็คือซากของหินรูปตัว H ที่รอยตัดนั้นช่างราบเรียบราวกับถูกตัดด้วยของมีคม ไม่มีกระทั่งรอยแตกรอยร้าวสักนิดเดียว ไม่มีผู้ใดทราบได้ว่าหินเหล่านี้สร้างยังไง ขนมาจัดวางได้ยังไง วัตถุประสงค์คืออะไรกันนะ ตุ๊กตาดินเผาโบราณเดอะงู ที่ประเทศญี่ปุ่น ตุ๊กตาเดอะงูนั้นถูกพบในหลายพื้นที่ในญี่ปุ่น ตั้งแต่แถบคิวชู ไล่ไปถึงเหนือไปถึงโทโฮกุและฮอกไกโด ยกเว้นในโอกินาวาที่ไม่พบเลย ชิ้นเก่าแก่ที่สุดที่พบอายุประมาณ 10,000 ปี มักปั้นเป็นมนุษย์รูปร่างประหลาดสวมใส่เครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับที่ดูไม่ได้มาจากยุคสมัยนั้นเลยแม้แต่น้อย บ้างก็ว่าตุ๊กตาดุงูนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น นามว่าฮิโตโคโตนุชิ ผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักการสร้างสรรค์วิทยาการต่างๆ รวมไปถึงอาวุธด้วย ก้อนหินยักษ์แห่งนารา ประเทศญี่ปุ่น น้อยคนจะรู้ว่าที่จังหวัดนาราประเทศญี่ปุ่นนั้น ก็มีอะไรที่มากกว่าวัดวาอารามในฐานะเมืองหลวงเก่าที่อยู่เหมือนกันนั่นคือ ก้อนหินปริศนามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอาสุกะ คาดว่ามีอายุอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช 250 ถึงคริสตศักราช 552 หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าเคียวฟุนจิได ลักษณะคือเป็นหินออร์แกนิกทั้งก้อนมีความยาว 11 เมตร กว้าง 8 เมตร สูง 4.7 เมตร หนักประมาณ 800 ตัน ที่ส่วนยอดมีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 1 ตารางเมตร แบบพอดีเป๊ะอยู่ 2 ช่อง ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าหินก้อนนี้มาจากไหน อยู่ๆมาตั้งตรงนี้ได้อย่างไร และเพื่ออะไร สิ่งที่พอจะคาดการณ์ได้บ้างก็คือในบริเวณหมู่บ้านอาสุกะ นั่นก็มีหินรูปร่างประหลาดอยู่ไม่น้อย และส่วนมากก็ถูกใช้เป็นการสักการะบูชาหรือประกอบพิธีกรรมโบราณ และชื่อของหินว่ามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะนั้น ถ้าแปลตรงๆจะหมายถึงเรือหินแห่งมัตสึดะ ซึ่งมัตสึดะนั้นเป็นชื่อของทะเลสาบที่ปัจจุบันแห้งขอดไปนานแล้ว จึงมีการคาดเดากันว่าก้อนหินนั้นน่าจะมาจากอดีตทะเลสาบแห่งนี้นี่เอง ส่วนวัตถุประสงค์การสร้างนั้นบ้างก็ว่าเพื่อใช้สำหรับสังเกตตำแหน่งของดวงดาวในสมัยโบราณ บ้างก็ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสุสานเก่าเท่านั้นเอง แต่ก็ยังคงมีคำถามว่าแล้วคนยุคนั้นเขาใช้อะไรในการสร้างและตัดก้อนหินให้เรียบร้อยได้ขนาดนี้ และสถานที่สุดท้ายก็คือวิหารไกรลาสวิหารศักดิ์สิทธิ์จากหินยักษ์ สถานที่อยู่ที่ประเทศอินเดีย มหาวิหารแห่งนี้สร้างถวายแด่พระศิวะที่สร้างจากการแกะสลักหินก้อนใหญ่ยักษ์ถึง 400,000 ตัน โดยเริ่มแกะสลักจากด้านบนลงไปด้านล่างเรื่อยๆ ผลงานการแกะสลักรอบๆวิหารเองยังมีความประณีตบรรจง และสมมาตรราวกับมีการวัดคำนวณทุกส่วนอย่างละเอียด โดยที่สมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีและการก่อสร้างที่ทันสมัยแต่อย่างใด มีเพียงค้อนและสิ่งธรรมดาเท่านั้น จึงเรียกได้ว่าหากไม่ได้มาจากแรงศรัทธาล้วนๆแล้วก็อาจทำให้เราเชื่อได้ว่าที่นี่เป็นผลงานการก่อสร้างของมนุษย์ต่างดาวเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างคะกับ 14 สถานที่ลี้ลับที่เขาว่ากันเกิดจากมนุษย์ต่างดาว หรือใครที่มีข้อคิดแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ